นี่เดี๋ยวไปส่งลูกค้าที่สงขลานะ30เครื่องนะ
<laughs> หนูเละ
หนูเล็ก ยังไม่เละเลย
พ่อไปไหนอะ
พ่อไม่อยู่หรอกช่วงนี้เขาชอบทำบุญเขาชอบปล่อยโค
โคโยตี้
โคนัน นี่ไปตั้งแต่เมื่อคืนนะยังไม่กลับมาเลยนี่
ถ้าไปเรียกโคโยตี้คงไปกับพ่อเจ้านั่นแหละนี่
อ้าวนี่ถามถึงพ่อมีอะไรเหรอ
ก็เมาเรื่องผู้ชายได้นี่ดูผู้ชายคนใหม่
ไม่ต้องมาอวดเลยนะแหม คอยดูว่าฉันเรียนจบก่อนรับรองฉันจะต้องมีผู้ชายเข้ามาแน่นอนคอยดู
เห็นพูดมาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วไหนอะผู้ชายของแกอะ
อุ๊ยไม่น่ารักเลยนี่ฉันไม่ได้เป็นคนแบบว่าเลือกมากหรอกนะแต่ถ้าหากว่าหน้าไม่เหมือนชาคริตฉันก็ขอผ่าน
โอ้โหนี่ถ้ารอหาให้ได้เหมือนชาคริตแกจะได้ชาปนกิจก่อนนะ
ไม่น่ารักเลย
เอาอย่างงี้นี่ถ้าเกิดว่าอายุ30แล้วเนี่ยคนผ่านเข้ามาไม่มีหล่อเหมือนชาคริตอะแกจะเอายังไง
ฉันก็ขอผ่านฉันขอแบบว่าเหมือนกงยูดีกว่า
อ๋อกงงู
เออใช่ฉันจะเอามาพันคอ อะไรอะ นี่กงยูเขาเป็นพระเอกเกาหลีไม่รู้จักหรือไง
ฉันน่ะรู้จักแกรู้ป่ะเขาเล่นเรื่องอะไร
ปลาบู่ทอง
โอ้บ้าหรือไงเรานี่เอาจริงถ้าเกิดว่าตอนนั้น40แล้วนะมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาหาแกนะหล่อหน้าตาดีมาจีบแกจะทำยังไง
ฉันขอผ่าน
อ้าวขอผ่านคือไม่เอา
ขอผ่านไปบ้านเขาบ่อยๆจะได้อ่อยเขาสะดวก ไม่มี แป๊บนึงนะ
ไปไหน
ไปขอไลน์
นี่ ขอเบอร์ตำรวจแล้วจับส่งเธออย่างนั้นน่ะ โอ้ยไม่เลือกจริงๆด้วยว่ะ